ยิงยังไงก็ยิงไม่ลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองนี่ ลองดูสิ
ปลุกความเป็นนักบาส NBA ในตัวคุณด้วย Official NBA Game Ball ลูกบาสเบอร์ 7 ตามมาตรฐาน NBA
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ติดตามชมข่าวคราวรอบๆลีกกันนะคะ วันนี้ค่ะเรามีตารางการแข่งขันของ NBA เนี่ยมาเล่าให้ทุกคนได้รับฟังกันด้วย ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้ค่ะ ขอไลค์ด้วยค่ะ แล้วก็ขอ sub ด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่ทาง NBA ค่ะ ได้มีการประกาศนัดเปิดสนามแล้วก็วันคริสต์มาสเป็นที่เรียบร้อยค่ะ โดยนัดเปิดสนามเกมแรกค่ะ จะเป็นเช้าวันที่ 20 ตุลาคมตามเวลาของบ้านเรา และก็ตามธรรมเนียมค่ะ จะเป็นค่ำคืนแห่งการมอบแหวนนะคะ รวมไปถึงมีการแข่งขันเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้น เกมหนึ่งค่ะของทางฝั่งตะวันออก แล้วก็อีกเกมหนึ่งของทางฝั่งตะวันตก โดยเวลา 6 โมงครึ่งค่ะ จะเป็นค่ำคืนแห่งการมอบแหวนของทาง Milwaukee Bucks ค่ะ เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Brooklyn Nets ทีมที่แฟนๆ แล้วก็สื่อส่วนมากเนี่ยบอกว่าถ้าหากว่าไครีเออร์วิงไม่บาดเจ็บนะ ไม่ต้องอยู่ครบ Big Three ก็ได้ Milwaukee Bucks ไม่มีทางได้แหวนหรอก เดี๋ยวเรามารอชมกันค่ะ และทางฝั่งตะวันตกค่ะ แน่นอนค่ะ LA Lakers โฉมใหม่ค่ะ เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Golden State Warriors ถือเป็นการ rematch ความมันของเกม Play-in ที่ผ่านมา เสียดายอยู่นิดนึงค่ะ เคลย์ทอมสันนะคะ ยังคงไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้ค่ะ 9 โมงเช้าตามเวลาของบ้านเรา ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ 20 ตุลาคมความมันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะ
เราไปต่อที่การประกาศนะครับเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของ NBA มาตั้งแต่ฤดูกาลที่ 2 ของพวกเขาเลยนะครับนั่นคือเกม NBA ในวันคริสต์มาสครับตั้งแต่ปี 2008 เป็นต้นมานะครับทาง NBA มีการปรับเปลี่ยนไหมครับในวันคริสต์มาสเนี่ยพวกเขาจะมีการแข่งขันทั้งหมด 5 คู่เลยนะครับเป็นการถ่ายทอดสดตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนของบ้านเขาหรือว่าเที่ยงคืนยันเที่ยงวันของบ้านเราเนี่ยแหละครับและสำหรับเกมวันคริสต์มาสของปีนี้นะครับได้มีการประกาศออกมาแล้วครับสำหรับคู่แรกก็คือ Atlanta Hawks เดินทางไปเยือน New York Knicks ที่สนาม Madison Square Garden โอ้โหต้องบอกเลยว่าเทรยังเนี่ยอาจจะหูตึงก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าแฟนๆในสนามเนี่ยคงโห่กันทั้งเกมเลยนะครับหรือเราอาจจะได้เห็นการโค้งคำนับใส่แฟนๆของเทรยังอีกก็เป็นไปได้นะครับเราต้องมาติดตามชมกันดูแต่ที่แน่ๆครับขอแสดงความยินดีกับ Atlanta Hawks นะครับเพราะว่าเกมวันคริสต์มาสปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับตั้งแต่ปี 1989 ครับพวกเขาไม่เคยแข่งขันในเกมวันคริสต์มาสมานานมากๆครับถ้าเกิดทีมไม่มีเทรยังเนี่ยคงไม่มีโอกาสแบบนี้แน่นอนครับ หลังจากนั้นครับไปต่อกันที่คู่ต่อไปครับนั่นคือ Boston Celtics ครับเดินทางไปเยือน Milwaukee Bucks ในวันที่เจสันเททัมต้องเจอกับยานิสอันเดซูกุมโปเนี่ยยังไงก็สนุกแน่นอนครับและคู่ที่ 3 ของวันนะครับนั่นคือ Golden State Warriors ครับเดินทางไปเยือน Phoenix Suns แชมป์สายปีล่าสุดที่จบไปเนี่ยนะครับเกมคู่นี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆครับเพราะว่าคาดกันว่าเคลย์ทอมสันเนี่ยน่าจะกลับมาได้ก่อนเกมวันคริสต์มาสค่อนข้างแน่ นั่นหมายความว่าเราจะเห็นศึกของ backcourt ที่สุดยอดมากๆนะครับสเตฟเฟนเคอรีเจอกับคริสพอลเดวินบุ๊กเกอร์เจอกับเคลย์ทอมสันโอ้โหสนุกแน่นอนครับเพื่อนๆห้ามพลาดนะครับและด้วยการแข่งขันของ Golden State Warrior ในวันคริสต์มาสครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นปีที่ 9 ติดต่อกันแล้วนะครับที่ Golden State Warrior เนี่ยมีโอกาสลงสนามทำการแข่งขันในวันคริสต์มาสในส่วนของ Phoenix Suns ครับนี่ถือว่าเป็นเกมแรกนะครับตั้งแต่ปี 2009 ที่พวกเขามีโอกาสเช่นเดียวกันครับเราไปต่อกันที่คู่ที่ 4 นะครับถือว่าเป็นคู่เอกเลยครับเพื่อนๆทุกคนแฟนบาสทั้งโลกเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับนั่นคือ LA Lakers ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Brooklyn Nets นี่อาจจะเป็น Preview NBA Finals ก็เป็นไปได้นะครับ
นั่นน่ะสิคะ
เพราะว่าเป็นการเจอกันที่อัดแน่นไปด้วยซูเปอร์สตาร์เต็มทีมไปหมดเลยครับ เอาแค่ Big Three ของทั้งสองฝ่ายนี้ก็เต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น lebron James แอนโทนีเดวิสรัสเซลเวสต์บรูกหรือจะเป็น kevin durant james ฮาร์เดนไครีเออร์วิงเรียกว่าสนุกแน่นอนครับแต่ไม่อยากคิดถึงค่าตั๋วเลยครับบนสุดเนี่ยไม่มีทางต่ำไปกว่า 10,000 บาทเป็นอย่างน้อยครับโอ้โหแพงมากๆแน่นอนครับสำหรับเกมใหญ่แบบนี้และในเกมนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกนะครับในรอบ 3 ปีของ lebron James กับ kevin durant เพราะว่าทั้ง2คนนี้เนี่ยสลับกันบาดเจ็บไปมาตลอดเลยครับยังไม่มีโอกาสเจอกันเลย ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกในรอบ 3 ปีครับและเกมวันคริสต์มาสครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งที่ 15 ติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับ lebron James สถิติของ lebron James ในวันคริสต์มาสครับนั่นคือชนะ 10 แพ้ 4 เดี๋ยวเรามาติดตามชมเกมของ lebron James ในวันคริสต์มาสที่ 15 นะครับว่าเขาจะมีผลแพ้ชนะเป็นอย่างไร และปิดท้ายวันคริสต์มาสของปีนี้นะครับนั่นคือ Dallas Mavericks ครับที่นำโดย luka doncic ครับเดินทางไปเยือน Utah Jazz นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่น่าติดตามชม เป็นศึกของทีมรุ่นใหม่ครับหลังจากที่มีการประกาศเกมวันคริสต์มาสออกมาเนี่ยแฟนๆ หลายๆ คนก็เสียดายครับอยากจะเห็นเกมของชิคาโกบูลส์เพราะชิคาโกบูลส์ก็มีการปรับทีมมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างลอนโซบอลเดมาเดโรซันแบบนี้ครับและก็ถือว่าเป็นทีมในตลาดใหญ่แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าทั้ง 5 ทีมนี้เนี่ยก็ถือว่าน่าติดตามชม แต่ที่น่าสังเกตนะครับและก็น่าเสียดายนิดนึงครับนั่นคือ Denver Nuggets ครับทีมของพวกเขามี MVP นะครับอย่างนิโคลาโยคิชและด้วยที่ Denver Nuggets เนี่ยไม่ได้ลงทำการแข่งขันในเกมวันคริสต์มาสแบบนี้ครับเลยทำให้นิโคลาโยคิชกลายเป็น MVP คนแรกนะครับในประวัติศาสตร์ตั้งแต่ปี 2008 ที่ NBA เนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนถ่ายทอดสดในวันคริสต์มาสแบบ 5 เกมติดแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็น MVP คนแรกเลยนะครับที่ไม่ได้ลงทำการแข่งขันในวันคริสต์มาสแบบนี้ครับถือว่าน่าเสียดายแทนเจ้าตัวจริงๆนะครับแต่ก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าทีมของพวกเขาเนี่ยยังขาดจามาเมอรี่ครับยิ่งขาดจามาเมอรี่แบบนี้ไปเนี่ยเดนเวอร์นักเก็ตเรตติ้งคงไม่ค่อยดีครับทาง NBA เขาก็เลยไม่เสี่ยง ขอเลือกเอา luka doncic ดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้ luka กำลังแรงเหลือเกินครับตั้งแต่ในเกมโอลิมปิกแล้วครับ
เมื่อพูดถึงยอดเซนเตอร์อย่างนิโคลาโยคิชค่ะที่พลาดเกมการแข่งขันวันคริสต์มาสนะคะยอดเซนเตอร์ฝั่งตะวันออกอีกคนนึงค่ะอย่าง joel embiid เนี่ยก็พลาดลงทำการแข่งขันวันคริสต์มาสเหมือนกันแต่ตอนนี้คาดว่าเขาน่าจะนอนยิ้มอยู่ที่บ้านเพราะเพิ่งตกลงสัญญานะคะระดับ 4 ปี 196 ล้านเหรียญค่ะเป็น Supermax Extension เป็นที่เรียบร้อยสัญญาฉบับนี้ค่ะจะมีผลนะคะก็เมื่อจบฤดูกาลปี 2023 ดีไม่ดีป่านนั้นค่ะเพดานเงินของลีกที่คาดเอาไว้เนี่ยอาจจะสูงกว่านี้ก็เป็นได้ และก็สัญญาของ joel embiid เนี่ยอาจจะสูงถึงกว่า 200 ล้านเหรียญเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะสัญญาฉบับนี้การันตีเต็มไม่มีข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นจำนวนนาทีการลงทำการแข่งขัน หรือว่าจำนวนเกมการลงทำการแข่งขัน ไม่เหมือนกับสัญญาปัจจุบันนะคะ เพราะว่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ค่ะ joel embiid เนี่ยเขาค่อนข้างมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บค่ะ ดังนั้นเนี่ยทางทีมก็ต้องใส่ข้อจำกัดลงไปในสัญญาซะหน่อย และทันทีที่ต่อสัญญาฉบับนี้เรียบร้อยค่ะ เขาจะเป็นนักกีฬาคนที่ 8 ในประวัติศาสตร์ของ NBA ที่ต่อสัญญาระดับ Supermax Contract 35%โดยที่ประสบการณ์เนี่ยไม่ถึง 10 ปีค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ เขาติด All NBA ด้วยค่ะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะคะว่าอีก 7 คนก่อนหน้านี้เนี่ยคือใครนะคะ นั่นก็คือ Stephen Curry ค่ะ James Harden Russell Westbrook John Wall Damian Lillard ค่ะ Rudy Gobert แล้วก็ Giannis Antetokounmpo
เราไปต่อที่ข่าวของ Patrick Beverley กันสักหน่อยนะครับ หลังจากที่ LA Clippers เนี่ยมีการเทรดตัวเขาไปอยู่ Memphis Grizzlies พร้อมๆกับราจอนรอนโด หลังจากนั้นผ่านไป 2 วันเท่านั้นเองครับ Memphis Grizzlies เนี่ยก็มีการเทรดเขาต่อไปนะครับ ไปอยู่ที่ Minnesota Timberwolves เป็นที่เรียบร้อยครับ แลกกับ Jarrett Culver นะครับ แล้วก็ฮวนเฮอร์นันโกเมสครับ ในส่วนของ Minnesota Timberwolves นะครับ ประธานของทีมอย่างเกอร์สันโรซาสเนี่ยเขาเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับ Patrick Beverley นะครับ ในสมัยที่ทั้งคู่เนี่ยเคยร่วมงานอยู่ที่ Houston Rockets ตอนนั้นเกอร์สันโรซาสเนี่ยเป็นรองประธานทีม ในส่วนของ Patrick Beverley ก็เคยไปเล่นอยู่ที่ Houston Rockets อยู่พักหนึ่ง การเอามาแบบนี้เนี่ยครับนั่นหมายความว่าทางทีม Minnesota Timberwolves เนี่ยจะได้ตัวอย่างความบ้าคลั่งในการลงสนามครับของ Patrick Beverley ทุกนาทีที่อยู่ในสนามการตั้งใจการเล่นเกมรับทุกอย่างเนี่ยแพทริกเบเวอรี่น่าจะสอนน้องๆในทีมได้เป็นอย่างดีครับ แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ เกมแรกของฤดูกาลปกติ เขายังไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้เนื่องจากเจ้าตัวไปผลักคริสพอลอย่างที่บอก ในส่วนของ Memphis Grizzlies ครับในจุดนี้ก็เหมือนเอาผู้เล่นที่อายุน้อยนะครับมีอนาคตเอาไปพัฒนาได้จาเรตคาเวอร์เนี่ยอายุ 22 ปีเท่านั้นนะครับเขาคืออดีต draft อันดับที่ 6 นะครับปี 2019 ยังสามารถพัฒนาได้อีกครับแม้ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะเล่นยังไม่ถึงความคาดหวังสำหรับ draft อันดับ 6 ก็ตาม ก็หวังว่าพอจาเรตคาเวอร์นะครับไปอยู่กับ Memphis Grizzlies เขาจะมีโอกาสมีบทบาทในการลงสนามทำการแข่งขันมากกว่าตอนที่อยู่กับ Minnesota Timberwolves นะครับมารอติดตามชมกันครับ
และนี่คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ค่ะ ไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับ NBA อย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือ DNA ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ